ทรงรีบบำเพ็ญหาต้นไม้
ครับ วันนี้ก็เป็น พลอยแดงนะครับ แดงเก่าเก็บไว้นานเป็นสิบสิบปีนะครับ แดงชมพูไซส์ใหญ่
มนุษย์
อันนี้ก็เปิดมาจากกุพลอยเก่านะครับ พลอยแดงเนื้อแก้ว อมม่วงอมชมพูนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์กะลัดก็มี ไซส์ครึ่งกะลัดก็มีอันนี้เป็นพลอย จากกุพลอยนะครับ
เขาจะต้อง
ให้ดูพลอยเก่า
ตาม
ออกม่วงออกชมพูนะครับ
สามารถ
เป็นพลอย เนื้อแก้วสวยนะครับ ตระกูลพลอยไทยนะครับสี อมม่วง ถ้าสีแบบไทยจะออกอมแดงอมม่วงนะครับ ตอนนี้ไปเผาเป็นโอเรนจ์ได้แต่เราจะไม่เผาเป็นธรรมชาตินะครับให้ออกชมพูออกอมม่วงนะครับ ถ้าเผาก็เป็นสีแดงออเรนจ์ก็สวยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เผานะครับเราจะใช้แบบธรรมชาติก่อนนะใครสนใจก็โทรมาคุยนะครับ ครับโทรมาคุยสนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ พลอยแดงเนื้อแก้วรับรองเอาไปเซอร์ได้นะครับ ไม่มีสารเคมีอันนี้เป็นพลอยยังไม่เผาพลอยธรรมชาติถ้าเผาแล้วถ้าเผาเราก็จะเผาเก่านะครับไม่เผาใหม่เผาใหม่ใส่สารเรา ชาวโลกกลัวเราก็ไม่เผาใหม่นะครับ
ไหน
สนใจก็โทร 087-1505601
จากนั้น